และในคลิปนี้นะครับกลับมาพบวิธีการรับไอเทมกันอีกแล้วนะครับทุกคน และถ้าใครชอบชิก้าจาก Five Nights at Freddy's นะครับเรามาดูวิธีการรับไอเทมนี้กันเลย และตัวนี้นะครับชิก้าจะมาในรูปแบบของเป็น baby นั่นเองครับนี่เขียนว่า Let Eat ด้วยนะครับและไอเทมตัวนี้นะครับจะมาในชื่อว่า Chicken Buddy และการติดตั้งน้องนะครับน้องเนี่ยจะมาเกาะไหล่ของเราแบบนี้นะ และ map ที่เราจะเข้าไปซื้อเจ้าชิก้ากันนะครับจะเป็น map ของ UGC Don't Move และเมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเนี่ยคลิกที่ Get UGC Here ตรงนี้ได้เลยนะ และให้เราเลือกไปที่เจ้า Baby Chica นะครับทุกคน และตอนนี้นะครับจำนวนไอเทมตัวนี้จะเหลืออยู่ที่ 2,561 ตัวด้วยกัน และราคาในการซื้อนะครับจะอยู่ที่ 369,369 แต้มนะครับ ชอบการตั้งราคาใน map นี้มากๆเลยกวนจัด และวิธีการรับแต้มใน map นี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยทำการยืนอยู่นิ่งๆเป็นเวลา 30 นาที เราก็จะรับแต้มไปเลยนะครับ 5,000 แต้ม และการรับแต้มอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือจะมีรูป bubble คะแนนเนี่ยอยู่ที่หน้าจอ อย่างเช่นตรงนี้นะครับจะเขียนว่า 43 แต้ม ให้เราแตะไปเลยนะ เท่านี้เราก็จะได้แต้มเพิ่มแล้วนะครับ และวิธีการเช็คแต้มนะครับ เราจะเช็คได้จากตรง leaderboard ตรงด้านขวานะ มาดูคะแนนของเราได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้มีกี่คะแนนแล้ว และสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ชอบเกม Five Nights at Freddy's นะครับ ใน map นี้จะนำตัวละครจากเกมนี้มาทำเป็นไอเทมกันบ่อยมากเลย รอติดตามกันได้เลยนะครับทุกคน และในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย